สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลนะคะในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับ ชาวพฤษภ ชาวพฤษภในเรื่องของเอ่อ เอ่อการงานการเงินในเรื่องของดวงดาวนะ ต้องบอกว่า ดาวเจ้าเรือนชะตาคุณอะคือดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนราศีคุณอะคือดาวศุกร์ ได้ตำแหน่งดีที่เรือนสหัชชะ นะคะ ก็คือดาวศุกร์เป็นราชาโชค อันนี้ดีมากๆนะคะ เรือนสหัชชะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการพูดการเจรจานะ นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับการประสานงานเบื้องหลังงานเขียน การเดินทางแบบนี้ก็ได้ มีเกณฑ์เดินทางรับทรัพย์ มีเกณฑ์เดินทางรับทรัพย์รับโชคได้โชคครั้งยิ่งใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของงาน นะคะ ได้โชคครั้งยิ่งใหญ่เกี่ยวกับเรื่องงานนะ <laughs> นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางรับทรัพย์ การเปลี่ยนแปลงพลังงานเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้ารู้สึกว่าอะไรมันติดๆขัดๆเนี่ย เดินทาง เดินออกนอกบ้านไปนิดนึง เออ ใช้วิธีการเดินทางระยะใกล้ๆก็ได้ นะคะ อย่า อย่าอยู่นิ่งๆ เดินทางผ่อนคลาย นะท่องเที่ยวอะไรเล็กๆน้อยๆบ้างนะมันจะช่วยทำให้เรื่องเงินเรื่องงานมันคล่องตัวขึ้นนะคะ แล้วก็เสน่ห์ดี เสน่ห์เรียกทรัพย์รับทรัพย์ต้องบอกแบบนี้นะคะ อย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์นะ โด่งดัง เสน่ห์ดีเป็นที่ยอมรับนะคะ ทำให้ได้รับงานใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้ โอกาสใหญ่ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูแบบนี้นะคะ เอ่อ สิ่งที่อาจจะต้องระวังคืออังคารมาอยู่ในเรือนชะตาคุณแล้วแบบ อังคารมีความเป็นประ คือเสื่อมด้วยราชาโชคก็มี เพราะฉะนั้นมองว่าอังคารเนี่ย มันจะทำให้คุณรู้สึกบางทีขยันบางทีขี้เกียจ <laughs> ทำให้บางทีเนี่ยงานหนักก็ขยันมากมันก็หนักเกินไปในบางช่วง บางทีขี้เกียจก็อาจจะขาดความรับผิดชอบ เพราะฉะนั้น ดูแลจัดสมดุลให้ดีนะคะ ดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในเรือนชะตาคุณยังส่งผลดีอยู่นะคะ อาจจะมีอังคารมาเบียนเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะคะ มาดูกันในเรื่องของ ไพ่นะคะ เริ่มจากงานกันก่อนนะ ส้มมองว่ามีงานที่คุณจะต้องตามงาน นะคะ หรือว่าเป็น เอ่อ เป็นหัวหน้างานก็งานเยอะ นะ ในช่วงกลางเดือนเนี่ย ขึ้นไพ่ห้าเหรียญ เห็นไหมคะ ดูแลบริวาร หรือเราเป็นบริวารเราก็ต้องตามงานเยอะฉ่ำเลยช่วงเนี้ย นายสั่งงานจุกๆเลย นะคะ หรือว่าถ้าเป็นเจ้านายเองเนี่ย นะคะ ก็ ต้องดูแลบริวารต้องคอยบอกคอยอะไรตลอด <laughs> เป็นหัวเรือใหญ่ นะคะ สิบไม้เท้าหัวกลับ โหเหนื่อย <laughs> เหมือนมาจาก inner ตัวเอง นะคะ มันเหนื่อย นะ เข้าใจเลย ชาวพฤษภจะเจอความเหนื่อยนะคะ ในช่วงเอ่อ เลยวันที่สิบหกขึ้นไปนะคะ เหนื่อยค่ะ เพราะฉะนั้นนะ อาส้มมองว่าสาเหตุก็คือ บางทีวางแผนแล้วอะ แต่ว่า อย่าไปเหนื่อยมาก เพราะอะไรที่ เราจะต้องได้ มันก็จะได้อยู่ดี อย่าไปเหนื่อยเกินตัว เอาพอประมาณแล้วกัน หลายคนวางแผนงานแล้ว แต่ก็ยังเหนื่อยอยู่ดี เพราะฉะนั้นต้องหาเวลาผ่อนคลายบ้าง อย่าไปเหนื่อยเกิน นะ เอาสม่ำเสมอดีกว่า ให้มันมีเวลาพักสม่ำเสมอ มันจะไปเหนื่อยช่วงใดช่วงหนึ่งเนี่ย ช่วง สิบหกถึงยี่สิบ อะนะคะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพนะ The High Priestess นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับ การเรียน การเรียนการสอนอะไรต่างๆนะ หัวสมองดี นะคะ ครูอาจารย์แพทย์พยาบาลงานแบบนี้ดีโดดเด่น งานหมอดูก็ดี นะคะ งานที่เกี่ยวกับออนไลน์ งานที่เกี่ยวกับออนไลน์ดีมาก บอกเลยงานที่เกี่ยวกับออนไลน์ดีฉ่ำ ประสบความสำเร็จเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ เขาเรียกว่าเป็นในระดับเจ้าพ่อเจ้าแม่ได้รับการยอมรับในระดับสูง บางคนเนี่ยมีเกณฑ์อัพตำแหน่ง อัปเกรดตำแหน่ง หน้าที่การงานนะคะ มีเกณฑ์อัปเกรดตำแหน่งจาก ปกตินะ เป็นชำนาญ เป็นเชี่ยวชาญแบบนี้นะคะ มีเกณฑ์เลยนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียนการสอบดีมากๆค่ะ หกถ้วยนะคะ ได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ และบุคคลเพศหญิง บุคคลเพศหญิงจะมีอิทธิพล กับชาวพฤษภมากๆนะคะ ดวงนารีอุปถัมภ์มีนะ นะคะ support อาจจะเป็นส้มมองแบบนี้ว่า เป็นนายเก่า งานเก่ากลับเข้ามา มีงานเก่ากลับเข้ามา เจ้านายเก่ากลับเข้ามาให้โอกาสในเรื่องงาน นะคะ งานที่เกี่ยวกับเอ่อ การเปิดร้านน้ำอาหารแบบนี้นะคะ คาเฟ่อย่างเงี้ยดี โห คนเข้าเยอะมากเลย นะคะ หรือเป็นอาหารและน้ำที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ก็ได้นะ ขายออนไลน์แบบนี้ดีมาก ขายดี นะคะ ส้มมองว่าตัวคุณเองด้วยที่ วางตัวน่ารักนะ นะคะ แล้วก็จริงจังกับการทำงาน เวลาทำงานเนี่ยจริงจัง ละเอียดละออ นายเก่าก็เลยมาจ้างงานอีก นะคะ มีความแม่นยำคาดการณ์ล่วงหน้าได้ดี คนก็เลยไว้ใจนะเป็นคนเก่งนะ The Star นะคะ นี่ มาแน่ๆ งานใหญ่ รอเลย ชาวพฤษภงานใหญ่ มาแล้ว ไพ่ใบนี้คือ The Star คือความโด่งดังใครทำงานออนไลน์ อินฟลู นะคะ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับดารานักแสดงนะ บางทีเนี่ย เราทำคลิปทำอะไรเนี่ยก็เป็นไวรัลได้เลย ดีมากๆ โด่งดัง มีเกณฑ์โด่งดัง มีชื่อเสียง ดวงปังเลย นะคะ มีงานใหญ่เข้ามารับพลังงานดีๆนะคะ นี่คือโอกาสทองนะ โอกาสทองในชีวิตคุณเลยนะ เสน่ห์ดีมากนะคะ อย่างที่บอกไปเลยว่า ทั้งเสน่ห์คำพูดการเจรจาบุคลิกอะไรต่างๆเนี่ย เตะตาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์หรือคนที่จะให้งานดีมากๆ คงความเอ่อ คงความดีในเรื่องของบุคลิกและการพูดการเจรจาที่น่ารักน่ารักแบบนี้ไว้นะ งานเข้าฉ่ำเลยนะคะ ปลายเดือนมีเกณฑ์ท่องเที่ยวนะคะ The Fool แต่เกณฑ์การท่องเที่ยวตรงนี้ต้องระวังที่อาจจะขี้เกียจแล้ว เผลอไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่การงานนะ <laughs> เห็นปะปลายเดือนมาขี้เกียจแล้วเห็นปะเออช่วงกลางเดือนยังเหนื่อยอยู่เลย มันจะมีงานบางอย่างแหละที่คุณไม่ได้ทำอย่างสม่ำเสมออะ บางเรื่องบางอย่าง แล้วมันทำให้หนักเป็นบางช่วงนะ อันนี้ให้ระวังนะคะ ส่วนใหญ่มีเกณฑ์เปลี่ยนงานใหม่เปลี่ยนธุรกิจใหม่ด้วยนะ แต่ว่าก็ถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของทางการเงินนะคะ เออ ถ้าเกิดว่าเป็นงานอื่นนะคะ ใครทำงานที่ไม่ใช่ดารานักแสดงอินฟูเนี่ยก็จะได้อัปเกรดตำแหน่งแล้วก็ได้รับการยอมรับ ในเรื่องของธุรกิจการเงินแบบได้รับการเคารพศรัทธาต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ คือมีชื่อเสียงในแวดวงของคุณ ในเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินเนี่ยในช่วงกลางเดือนต้องบอกเลยว่าเงินเหลือน้อยค่ะ พูดตรงๆนะคะ เอาตามไพ่เงินเหลือน้อยนิดนึงนะคะ หลายคนจะต้องรับภาระหลายๆอย่าง กลางเดือนเป็นช่วงที่จ่ายเงินนะเนาะ จ่ายเงินค่านู่นนั่นนี่เยอะๆเลย เพราะฉะนั้นเตรียมไว้สำหรับช่วงกลางเดือนนะ นะคะ หลายคนก็คิดไว้แล้วแหละว่าจะต้องจ่ายประมาณนี้ก็ทำใจได้ นะคะ เรื่องเงินส่วนใหญ่ก็ เอ่อพอพ้นวันที่ยี่สิบมาเนี่ย ก็ส่วนใหญ่เป็นการซื้อของออนไลน์เหมือนกัน ได้รายได้จากออนไลน์ก็ซื้อของออนไลน์ช้อปปิ้งออนไลน์ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ย ไปคาเฟ่ไปเที่ยวเนี่ยฉ่ำเลยนะ ช่วงใกล้ปลายเดือนเนี่ย นะคะ แต่งตัวสวยงามไปทำสวย หรือว่าไปเที่ยวคาเฟ่ต่างๆ อาหารการกิน ไปท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจใช้เงินตรงนี้เยอะนะคะ แต่ถือว่าเงินคล่อง พอพ้นช่วงกลางเดือนมานิดเดียวเองนะ เงินเข้าดี คล่องตัวมากๆ แต่ว่า ก็ให้ระมัดระวังความใจดีใจอ่อนนิดนึงนะ ก็สายเปย์เหมือนกันนะคะสำหรับชาวพฤษภ ในเรื่องของ สุขภาพนะคะ ส้มให้ระวังในเรื่องของการเดินทางนะ ช่วงนี้ถ้าเดินทางไกลอาจจะไม่ค่อยเหมาะเนาะ นะคะ เออ ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ แล้วก็โรคที่เกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกายจะดีขึ้น พวกไตเบาหวานอย่างเงี้ยจะดีขึ้นนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัดใหญ่แล้ว อาจจะมีการนัดกับคุณหมอเพื่อผ่าตัดนะคะ ส้มก็มองว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดี นะคะ ก็ดูแลนะ เรื่องกระดูกอะไรต่างๆนะคะ โรคที่เคยเป็นเก่าๆก็อย่าประมาทนะคะ โชคลาภมาจากชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ นะคะ มาจากผู้หญิงทำงานเก่งๆแต่งตัวเก่งๆ มาจากชาวกรกฎนะคะ ผู้หญิงหรือทะเบียนรถของคุณก็ได้นะ เลขนำโชคได้ สองสองศูนย์ นะคะ สองสองศูนย์ มาดูไพ่ออราเคิลนางฟ้านะคะ ชาวพฤษภ เห็นอะไรที่เป็น เรื่องดีๆ การให้กำลังใจหรือว่าเป็นเรื่องของ การแนะนำ guideline แผนที่ชีวิตที่ดีนะ สำหรับชาวพฤษภนะคะ ใบแรกมาเลย ไมดาสตา นะคะ ดาวไมดาถ้าเกิดว่าใครรับชมคลิปส้มตลอดจะทราบว่าดาวไมดาคือดวงดาวแห่งความโชคดี นะคะ ของไพ่ออราเคิลนางฟ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามาถึงมือคุณละ จากที่คุณเคยต้องรอคอย ต้องไขว่คว้าอย่างยากลำบาก มาถึงณตอนนี้เป็นจังหวะเวลาโอกาสทอง คุณต้องพร้อมสำหรับทุกโอกาส เพราะมันจะมีโอกาสใหญ่เข้ามาจริงๆ เสื้อผ้าหน้าผมพร้อมนะ <laughs> บุคลิกพร้อมนะ แล้วทุกอย่างมันต้องพร้อมจริงๆ เพื่อรับโอกาสใหญ่ คว้ามันไว้นะคะ คว้ามันไว้ให้ได้นะ เออ นะคะ เป็นเรื่องราวดีๆมากๆเลย ที่เข้ามาสู่ชีวิตคุณในช่วงนี้นะ โชเซนนะคะ โชว์ความเป็นตัวคุณออกมานะคะ เอาความเป็นตัวคุณออกมา คือ คนเราสามารถทำธุรกิจซ้ำกันได้ แต่มันจำเป็นที่จะต้องมีบางอย่างที่ไม่เหมือนกันเพื่อสร้างความแตกต่าง นะคะ เพื่อสร้างฐานลูกค้านะ นะคะ ต้องมีเอกลักษณ์ ต้องมีอัตลักษณ์ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็น เรื่องที่คุณสามารถสร้างได้แล้วไม่เหมือนใคร นะคะ จงเอามันออกมา มีความ ความเป็นตัวคุณอะความชอบของคุณที่ไม่ได้เดือดร้อนใครอะ เอามันออกมาใส่ในการทำงานโดยเฉพาะนะ เอ่อ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าราศีของคุณ คือเรื่องเสน่ห์ความชอบ ในเรื่องการแต่งกายอะไรบางอย่างนะ เอามันมาใช้ได้ เอาความสวยความงามอะไรบางอย่าง ความโรแมนติกอะไรบางอย่าง มาใช้ในการทำงาน มาปรับ มาใส่ อย่างละเล็กอย่างละน้อยบอกเลยดีมาก นะคะ มันจะดีมากๆ ทำให้เป็นที่ยอมรับ ทำให้ธุรกิจ การงานมัน มันมีความแตกต่างสร้างความโดดเด่น นะคะ แล้วคุณจะได้รับเลือกเป็นอันดับต้นๆเสมอ นะคะ New Beginnings นะคะ เรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆ แล้วเป็นพลังงานดี อย่างที่บอกเลยโอกาสใหม่ บางคนอาจจะเป็นบ้านใหม่ รถใหม่ หรือเป็นในเรื่องของเอ่อ เรื่องของยานพาหนะใหม่เนี่ยก็โดดเด่นนะ ต้องบอกแบบนี้นะนะคะ เรื่องของงานใหม่ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่มันดีอะค่ะนะคะ โอกาสงานใหญ่ๆเนี่ยคือชัดมากๆ เพราะฉะนั้น รับพลังงานดีๆไว้นะคะ นะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆในช่วงนี้เลย เป็นจังหวะเวลาที่ดีของคุณมากๆนะคะ รับพลังงานดีๆไป ขอบคุณชาวพฤษภนะคะ ขอให้ชาวพฤษภมีความก้าวหน้าสำเร็จ ในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ